โอเคครับสำหรับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Deadrock Gamer นะครับ ก็โอเค ผมก็จะมาเล่นเกมใน Google นะครับ ครั้งก่อนมันเป็นวิ่งใช่ไหมครับ อันนี้อันใหม่ครับ เป็นบาส อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นดู ชูด อันนี้มันบอกให้กด space bar นะครับ เนี่ยครับ กด space bar ก็ยังดีกว่าไอ้วิ่งวิ่งนั่นนะครับ ที่มันแบบ เพื่อทำลายคีย์บอร์ดนะครับ เป็นเกมวิ่งที่เหี้ยมากครับ เย้ลงด้วย พองตายเอาไปกิน เย่ กากสัตว์ โอเค ได้เหรียญเงิน เหรียญเงิน เอ แป๊บหนึ่งครับ ผมจะลองดูหน่อย เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ ก๊อปปี้ โอเค ไหนดูครับ มีอะไรอีกไหม เรามาเล่นของวันก่อนดีกว่าครับ เล่นของวันก่อน เล่นของวันก่อน โอเคครับ เกมทำลายคีย์บอร์ด ตายสัตว์ ได้เท่าไหร่ ดูหน่อย ดูหน่อยบอ13ได้กากาครับ อ่ะ อันต่อไปมีไหม โอเค อันนี้ไม่ได้ให้ทำอะไร <laughs> จักรแหล มันน่าจะมีอีกนะ เอ๊ะ โดดไม่พ้น นี่ปิงปองเราเล่นไม่ได้ ถ้าแม่งเล่นได้กูจะไหว้เลยมึง โอเค เรามาเล่นชุดบาสดีกว่าครับ ช็อต เราจะชาร์จพลังเต็มเลยครับ ชาร์จไปนู่น มันจะกวนตีนก็เนี่ย ตรงผมได้10เนี่ย จบ เป็นเหี้ยอะไรที่แบบศาสตร์นะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็บ๊ายบายกันวันหลังนะครับ บ๊ายบายเลย โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ